มอเตอร์โชว์ปีนี้นะคะ พบกับเราเบนซ์ตลิ่งชัน พร้อมรับแคมเปญและโปรโมชั่นสุดพิเศษสำหรับรถยนต์ Mercedes-Benz และ Mercedes เอ เอ็ม จี ที่มอบให้กับคุณลูกค้าแบบเต็มๆ โดนๆ พร้อมของแถมเยอะๆ โอกาสดีๆ แบบนี้พลาดไม่ได้แล้วนะคะ จะมีรุ่นอะไรบ้าง เราไปชมกันเลยค่ะ
พร้อมให้คุณได้เป็นเจ้าของแล้ววันนี้กับ The New C-Class รถยนต์รุ่นยอดนิยมขายดีตลอดกาลจาก Mercedes-Benz ที่มาพร้อมกับเครื่องยนต์ดีเซลและเบนซิน Plug-in Hybrid ที่วิ่งไฟฟ้าได้ถึง หนึ่งร้อย กิโลเมตร ให้คุณได้เป็นเจ้าของโปรโมชั่นดีๆก่อนใครกับโปรแกรม Star Choice ที่มาพร้อมกับประกันภัยชั้น หนึ่ง ห้า ปี warranty พร้อมบำรุงรักษาอีก ห้า ปี และพบกับฝ้ายได้ที่นี่ที่เดียวที่เบนซ์ตลิ่งชันค่ะ
ถ้าพูดถึงยนตกรรมระดับโลก คงหนีไม่พ้นรถยนต์ Mercedes-Benz เอส สามห้าศูนย์ ดี Exclusive คันนี้ครับ มาพร้อมกับความหรูหราระดับ First Class ใกล้เคียงกับเครื่องบินโดยสารเลยนะครับ มาพร้อมกับแคมเปญสุดพิเศษฟรีประกันภัยชั้นหนึ่งถึง ห้า ปี และค่าบำรุงรักษาถึง ห้า ปีเช่นเดียวกัน พบกับผมได้ที่เบนซ์ตลิ่งชันครับ
เอส ยู วี Size Compact ยอดนิยมตลอดกาลครองใจกลุ่มลูกค้าทุกเพศทุกวัยต้องรุ่นนี้ครับ จี แอล เอ สองร้อย โปรโมชั่นพิเศษจัดเต็ม ฟรีดอกเบี้ย ศูนย์เปอร์เซ็นต์ และประกันภัยชั้นหนึ่ง หรือเลือกผ่อนสบายๆ อุ่นใจด้วยโปรแกรม Star Choice ฟรี warranty ฟรีบำรุงรักษา ประกันภัยชั้นหนึ่งเราให้นานถึง ห้า ปี ต้องที่นี่ที่เดียวที่เบนซ์ตลิ่งชันครับ
หนึ่งในรุ่นรถยนต์ที่รวมทุกความสมบูรณ์แบบไว้ในคันเดียว ไม่ว่าจะเป็นการดีไซน์แบบสปอร์ตหรูหราเป็นเอกลักษณ์ อีกทั้งยังมีเทคโนโลยีที่สร้างความสุขสบายแบบครบครันครับ คันนี้คือ Mercedes-Benz ซี แอล เอส สอง สอง ศูนย์ ดี เอ็ม จี Premium เรามีโปรโมชั่นพิเศษสำหรับคุณครับ ไม่ว่าจะเป็นส่วนลดสุดพิเศษสำหรับทุกกลุ่มอาชีพ อีกทั้งยังมีประกันชั้นหนึ่งนานสูงสุดถึง หนึ่ง ปีครับผม
และมาถึงคันนี้นะคะสำหรับ Mercedes E สามร้อย E Avantgarde นะคะหรูแรงประหยัดค่ะ วันนี้นะคะมินมาพร้อมกับ สาม ทางเลือกนะคะ ทางเลือกที่ หนึ่ง นะคะ ส่วนลดสูงสุดนะคะสำหรับทุกกลุ่มอาชีพค่ะ ทางเลือกที่ สอง นะคะ warranty ห้า ปีไม่จำกัดระยะทางค่ะ และทางเลือกที่ สาม ค่ะ โปรแกรมการบำรุงรักษา ห้า ปีไม่จำกัดระยะทางและประกันภัยชั้น หนึ่ง ถึง สอง ปีค่ะ
หากคุณกำลังมองหารถยนต์ที่ประหยัดน้ำมัน ขับขี่คล่องตัว ขับนอกเมืองก็ได้ ขับในเมืองก็ดี คงเป็นรุ่นไหนไปไม่ได้เลยค่ะ นอกจากคันนี้ เอ สองร้อย เอ เอ็ม จี Dynamic ที่มาพร้อมกับแคมเปญสุดพิเศษ เลือกรับระหว่าง warranty สูงสุดถึง ห้า ปี หรือแพ็กเกจบำรุงรักษาสูงสุดถึง ห้า ปี พบกับหลินได้ที่นี่ที่เดียวที่เบนซ์ตลิ่งชันค่ะ
สองประตูคูเป้หล่อใจดีสปอร์ตกทม ต้องคันนี้เลยครับ อี สองร้อย Coupe เอ เอ็ม จี Dynamic มาพร้อมกับส่วนลดพิเศษ และประกันชั้นหนึ่งนานหนึ่งปี ยังไงฝากคันนี้ไว้ด้วยนะครับ
โดดเด่นทุกการขับขี่ สวยสะกดทุกสายตา ด้วยดีไซน์สปอร์ตคูเป้ สอง ประตู กับ ซี สองร้อย Coupe เอ เอ็ม จี Dynamic พร้อมรับข้อเสนอสุดเร้าใจ เลือกรับส่วนลดเงินสดสุดพิเศษ พร้อมประกันภัยชั้นหนึ่ง และพิเศษมากไปกว่านั้น เลือกรับ warranty ตัวรถ ห้า ปี แบบไม่จำกัดระยะทาง หรือแพ็กเกจบำรุงรักษา สาม ปี ไม่จำกัดระยะทางเช่นกันครับ
หรูหราอย่างมีสไตล์กับรถ เอส ยู วี Sport Coupe คันนี้ มาพร้อมกับความอเนกประสงค์แบบครบครัน กับเจ้า จี แอล ซี สองสองศูนย์ ดี Coupe คันนี้ โปรโมชั่นพิเศษ รับประกันคุณภาพตัวรถยาวๆ ห้า ปี หรือแพ็กเกจฟรีค่าบำรุงรักษา สาม ปี ไม่จำกัดระยะทางพร้อมประกันภัยชั้นหนึ่ง พบกันได้ที่เบนซ์ตลิ่งชันนะครับ